สวัสดีครับพี่น้อง มาจิบกาแฟ ชมพระเครื่องกันนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายพี่น้อง งดงามนะครับพิมพ์เส้นด้ายนั้นจะเป็นพิมพ์ที่เส้นสายลายเส้นจะ เล็กพี่น้องแต่ว่าคม เริ่มตั้งแต่ เส้นขอบกระจกเห็นไหม นี่ครับขอบกระจกจะเล็กนะครับแต่ว่าคมมากเห็นไหมครับ เล็กชัดคม นี่ครับ ลากยาวเห็นชัดเจนนะครับ เล็กแต่คมนะครับแทบจะเห็นทุก ทุกมุมเลยนะครับนี่ครับเส้นขอบกระจกเล็กแต่คม พิมพ์เส้นด้ายนั้นมีหลายบล็อกแม่พิมพ์นะครับ มีหลายบล็อกแม่พิมพ์มีทั้งแบบแขนกลมมีทั้งแบบเส้นด้ายที่คล้ายๆพิมพ์ใหญ่นะครับหรือเส้นด้ายใหญ่ที่เราเรียกกันนะครับ อันนี้จะเป็นเส้นด้ายแบบแขนคมนะครับก็ ลักษณะการวางแขนเห็นไหมครับจะ ฝั่งเนี้ยแขนขวาองค์พระท่านหรือซ้ายมือเราจะโค้ง ตวัดเข้ามา ฝั่งนี้จะทิ้งดิ่งลงมานะครับ หูของท่านหรือพระกันก็จะยาวลงมาชนไหล่เห็นไหมครับ ลักษณะการติดนะครับจะตื้นนะครับจะติดตื้นองค์พระจะตื้น เกศยาวเห็นไหมครับ เส้นซุ้มนะครับค่อนข้างชัดแต่ว่าก็ยังเล็กนะพี่น้องครับชัด นี่ครับติดชัด นี่ครับ มีลักษณะของซุ้มม้วนชอนเข้าไปใต้ใต้ใต้ นะครับใต้เส้นนี่ครับเอกลักษณ์ ของพระสมเด็จนะครับ นี่ครับ โค้งลงมาสวยงาม นี่ ลักษณะของฐาน นะครับจะเป็นเส้น ชัดเจนเลยนะฮะนี่ครับ ฐานเป็นเส้นชัดเจน นี่ครับเป็นเส้น นี่เป็นลักษณะที่สวยงามนะครับงดงามมากคมมาก ถ้าคมจริงๆเราจะเห็นว่ามีลักษณะตามเส้นเนี่ยจะมีเส้นเล็กๆอีกทีเห็นไหมครับนี่ครับเราซูมดู นี่ครับ พระที่คมจริงๆชัดเจนจริงๆเนี่ยตามฐานนี้จะมีเส้นแซมเล็กๆนี่ครับเส้นเล็กๆนี่ครับเห็นไหมครับจะมีเส้นเล็กๆเหล่านี้ นี่จะมีเส้น มีเส้นเหล่านี้นะฮะ สวยงามนะครับสวยงามส่วนลักษณะของคราบนั้นนะครับคราบนั้นก็จะเป็นคราบที่ ไม่หนามากนะพี่น้องครับไม่หนามากแต่ว่าเป็นคราบที่ไม่ผ่านการใช้เห็นไหมครับ ตรงนี้มีลักษณะเป็นวงนะครับนะครับสีค่อนข้างเข้มหน่อยพวกนี้ก็จะสีค่อนข้างบางเบา นี่ครับ ผิวนะครับถ้าเราดูใกล้ๆก็จะเป็นลักษณะ ที่ถูกน้ำท่วมนะครับเป็นลักษณะเม็ดๆได้นะครับนี่ครับ เม็ดเล็กๆนี่คือคราบเห็นไหมครับ คราบกรุนะครับ ไม่ล้างนะครับจะต้องไม่ล้างนะพี่น้องครับนี่ครับคราบกรุสภาพยังไงก็ต้องอย่างนั้นนี่ครับคราบกรุ นี่ฮะเรามาดูคราบข้างๆรอยข้างๆนี่ครับ เป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติมากเลยเห็นไหมนี่ครับ สวยงาม ดูทุกมุมเลยนะครับต้องค่อยๆจับ นี่ครับเห็นไหมครับ คราบกรุ งดงามมาก เป็นธรรมชาติเหลือเกินพี่น้อง นี่ สวยไหมครับพี่น้องที่เคารพ กล้องชัดๆนะครับดูส่อง ดูพระไปจิบกาแฟไปมีความสุขนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ ลักษณะคราบสวยงาม ด้านหลังนะครับก็จะเป็นหลัง ตระกูลสมเด็จอย่างแท้จริงเห็นไหมครับ นี่ครับวัดระฆังบางขุนพรหมก็จะมีลักษณะขอบข้างเนี่ย ปิหลุดล่อยออกไปลักษณะได้นี่ได้นี่ครับลักษณะ นี่ครับมีการปริแยก คราบกรุนะครับพองามเห็นไหมครับเป็นธรรมชาติเหลือเกินไม่ผ่านการใช้นี่ฮะ ผิว มีการยุบย่นนี่ครับนี่ไหมครับสวยงาม เนื้อในของพระสมเด็จบางขุนพรหมนั้นจะขาวนะพี่น้องออกเป็นโทนขาว นี่ฮะ งดงามเลยนี่ครับ นี่ชัดๆเลยครับดูกัน สวยๆ สวยงามเนาะพี่น้องเนาะดูแล้ว นุ่มเนียนตานะครับ ชอบก็แบ่งปันได้นะพี่น้องที่เคารพสมบัติผัดกันชมนะพี่น้อง สวยงามจริงๆครับผม